สวัสดีครับ ผม peen king นะครับ ก็ วันนี้เราจะมา เอ่อ เหมือนว่า cast นะ วันนี้เราจะมา cast เกม Sniper Cell Blacklist นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเกมที่ผมชอบมากๆ เกมโปรดเลยก็เพราะว่าได้ แต่ผมก็ไม่เล่นนานแล้วนะ ฝีมืออาจจะตก หรือกากไปเลยก็ได้ครับ ซึ่ง มาด่าได้เลยครับว่าไอ้กากไอ้อะไรผมไม่ถือครับผมแบบ เข้าใจตัวเองว่าผมไม่ได้เล่นจริงๆก็ วันนี้เราจะมา เอ่อดูกันนะครับว่า เอาเป็นด่านที่กำลังเล่นล่าสุดเลยก็แล้วกัน ด่านนี้ยากนะผมว่ายากมากเลย เพราะ มันยังไง หน่วยซุ่มมันเยอะมาก เรามีนามว่า เอ่อฟิชเชอร์นะครับ เรามีนามว่าฟิชเชอร์ เราเป็นเหมือนสายลับครับ ของ หน่วย หน่วย คล้ายๆแบบ ซี ไอ เอ หรือ เอฟ บี ไอ นะครับ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน ซึ่งเราจะรับบทเป็นสายลับที่ต้องมาจัดการกับพวกชั่วๆนะ ก็เขารู้กันอยู่ดีว่าจะสายลับก็ มีอยู่ประเภทเดียวแล้ว ผมก็ไม่ได้ที่จะมาแคสเพื่อ ดูกราฟิกหรืออะไรหรอกนะครับ แต่ ตอนนี้ผมก็แค่อยากจะทำดูเล่นๆนะครับว่าเป็นไงมั่งอะไรอย่างนี้ก็ ไม่ได้เอาจริงอะไรมาก ก็อยากจะลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงมั่งความรู้สึกก็กดดันนะผมว่ากดดันมากๆเลย ตอนแรกผมคิดเอ้ยแคสเกมอย่างนี้อย่างนี้ที่ไหนได้นะครับกดดันมากกดดันจริงๆก็แบบยังไง มันบีบเราเลยครับ อันเรานี้เราต้องซุ่มนะครับ ซุ่ม เห็น exploration นี่หมายความว่าเป็น ร้อยหนึ่งเนี่ยคือ บวกนะครับเป็นแบบ ไงค่าประสบการณ์ในการสำรวจอะไรอย่างเงี้ย ให้คนอื่นรู้ว่าเรามาทำอะไรอยู่ สร้าง
Thermal goggles show all clear.
ครับ อ่า เราก็มาดูกันครับ โอ้โห พันหก นะครับคือ
I just talked to him. He said to be ready to move out.
Ghost นะครับ
We're almost done here. He's got what he wants, or he's about to get it.
Ghost ก็คือความ เงียบ ไม่
Nobody's gonna be able to stop Sadiq, not now.
ไม่ได้แปลว่าผีเสมอไปนะครับ มันจะ หมายถึงความว่าเงียบ
As soon as done,
เงียบงัน หรือไม่ก็แบบ ยากที่คนอื่นจะรู้อะไรประมาณนี้นะครับ ยิ่งเราเงียบได้มากเท่าไหร่จะดีมากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนเนี่ยจับสงสัยเรายากนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่ใช้หัวเหมือนกันนะ มัน มันถามว่าพึ่งเทคนิคไหมก็พึ่งนะ แต่ว่าใช้หัวมันก็มากกว่า
Drone's out of action.
Need to ease up on the coffee. Hearing things.
นี่เรากำลังเรียกมันนะครับ กำลังล่อมันอยู่ ล่อมันล่อมาไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มา ตายซะงั้นนะ โอ้โห พอดีผมเล่นในระดับที่เขาเรียกว่า professionally คือยากสุดนะครับ
I just talked to him. He said to be ready to move out.
มัน ก็จะแบ่ง
We're almost done here. He's got what he wants, or he's about to get it.
ระดับ กัน
Nobody's gonna be able to stop Sadiq, not now.
แบบ ให้ดูกันเลยว่าเป็นยังไงยังไงนะครับ
Then we're gone.
ซึ่งรู้สึกว่าด่านนี้ผมก็เล่นแล้วนะ แต่ด้วยความมันจำไม่ได้จริงๆก็ผมเคลียร์แล้วผมก็รู้สึกเบื่อไม่เล่นซะเลย แต่ในเมื่อว่าเออกะว่าอยากให้คนเขาดูมั้งนะครับว่าเป็นยังไง
You understand how this place works, right?
Once the big shots are inside, it goes into lockdown.
Bunker's designed to protect people inside from biological, chemical, and nuclear attack.
What does that mean in practical terms?
Once the door's shut, the bunker's airtight.
Nothing gets in?
Well, there are life support systems that handle air, heat, and water.
Shit. We better keep those online as long as Sadiq's down there.
That's what we're here for.
ไฟก่อนผม อ่า ปิดไฟละ ปิดไฟ ปิดไฟใส่กลอนและเข้ามุ้งนอนมองเห็นใบหน้า ไม่ใช่นะครับ มันผิดผิดเรื่องแล้วผิดเรื่องแล้วผมไม่ค่อยกล้าจะบู๊เท่าไหร่เพราะว่าผมเล่นอยู่ในระดับที่ยากสุด ซึ่งผมต้องใช้วิธีการคิดที่สูงมากนะครับ ยากนะกว่าจะผ่านได้แต่ละด่านแบบบางทีมันจะร้องอ่ะ คือแบบมันยากจริงๆเนาะ ซึ่งเกมเขาทำมาดีมาก ลองย้อนกลับมาที่เดิมนะครับ
Guess it was nothing.
He's right there, I see him!
กะว่าจะไม่บู๊แล้วนะ โดนบังคับนะเนี่ย
Get in there! Go! Maintain fire!
Drones down. Drones down.
Reloading! Cover me! Get someone over here!
Damn it!
What's that?
Shooter, we've got a man down! You think that's gonna stop me?
คุณจะกล้ายิงเขา ลงไหม
He's hurt!
จับตัวประกันนะครับ
Reloading! Found him!
ก็ตายอีกรอบนะครับ โอ้ยระเบิดดิ ไม่เหลือละ
What did Sadiq say to you? I just talked to him. He said to be ready to move out. We're almost...
นี่นะครับเขาเรียกว่าคอมโบครับ ซึ่งสำหรับคนที่ต้องเก่งและหล่อเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้ ทุยไม่ใช่นะครับ คือแค่คุณฝีมือดีและความสามารถดี คุณก็สามารถเข้าไปร่วมได้แล้ว
Shit, the drone's down.
เกมนี้ตาต้องไวประสานประสาทสัมผัสต้องดีนะครับ ว่าเออเป็นยังไงยังไงยังไง ซึ่งเกมนี้ทางหลายทางมากนะครับจนผมแบบบางทีก็มึนมัวหมดเลยว่าโอ้ยยังไง ผมตายมาสามรอบแล้วเนี่ย แคสใหม่ดีกว่าปะ
What did Sadiq say to you?
มา ผมเอาจริงละ
I just talked to him. He said to be ready to move out.
รอบนี้ผม
We're almost...
ตั้งใจจริงละ นี่คอมโบรู้จักป่าคอมโบไอ้ซ่า
What?